ความหมายและคุณค่าของคำว่าอัตลักษณ์สร้างคุณค่าสำหรับโครงการออกแบบภายใน สถานีรถไฟฟ้าครั้งนี้นะคะ มองว่าโดยเฉพาะคำว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันก็มีคุณค่าของมันเองอยู่แล้ว โดยทั่วไปคนมักจะคิดว่าพูดถึงอัตลักษณ์จะมองถึงตัวกายภาพตัวความเป็นพื้นที่นะตรงนั้น แต่จริงๆแล้วความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยมันสามารถมองได้ไปถึงวิถีชีวิต เรื่องราวของผู้คนที่อยู่ตรงนั้นด้วย โดยเฉพาะงานที่เราออกแบบอะไรที่มันเป็นกึ่งๆอนาคตเนี่ยมันน่าจะมองความเป็นร่วมสมัยระหว่างประวัติศาสตร์ที่มาของวิถีชีวิตของเขา กับบริบทความเป็น ไม่ว่าจะมองในแง่ของเทคโนโลยีการคมนาคมที่ร่วมสมัย ดังนั้นอยากให้ย้ำว่าคุณค่าของอัตลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยอย่าลืมมิติของชีวิตผู้คนด้วยค่ะการออกแบบที่ดีสำหรับโครงการประกวดครั้งนี้นี่นะคะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้เรื่องทักษะการออกแบบประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเพิ่มคุณค่าให้กับงานออกแบบครั้งนี้ก็คือเรื่องของความหลากหลายของผู้คน หรือที่เรามักจะคุ้นหูในเรื่องของคำว่า universal design หรือ inclusive design ที่มองเรื่องความหลากหลายของคนนางหลากหลายมิติมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ คนพิการหรือเปล่า หรือเป็นผู้สูงอายุหรือเปล่า แต่ประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ทั้งประชาคมอาเซียน แล้วก็ การคมนาคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความหลากหลายที่มาเจอกัน อยากให้มองเรื่องของความเท่าเทียมในการเข้าถึงโครงการที่เรากำลังออกแบบด้วยค่ะ ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ข้อเงื่อนไขของผลงานที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน A1 แค่ 2 แผ่นเท่านั้น ซึ่งหลาย ๆ ทีมเนี่ยโดยส่วนใหญ่งานประกวดเนี่ยก็จะมีไอเดียบรรเจิดมาก ๆ มีความคิดที่อยากจะใส่เข้าไปอยากจะบอกกรรมการนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่ากรรมการเนี่ยจะได้รับงานที100หรือ200 ชิ้นนะคะงั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่เราทำงานกับเพื่อนๆในกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะลองให้คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ลองดูงานของเราหน่อยว่ามันเข้าใจง่ายไหมมันสื่อสารได้ดีหรือยังโดยเฉพาะ ลองดู ในตัวของกราฟิกดีๆว่ามันสามารถถ่ายทอดออกมาได้เข้าใจง่ายในเวลาอันรวดเร็วหรือเปล่าค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็จริงๆก็คนที่อยู่ในสายอาชีพด้วยว่า งานประกวดครั้งนี้เนี่ยคงไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้อง แน่นอนได้รางวัลมันคือที่สุดและของงานประกวดแต่ว่าไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราได้เรียนรู้กระบวนการทำงานร่วมกันแน่นอนนะคะไม่ว่าจะกับคนในสาขาเดียวกันหรือกับคนอื่นๆถ้าเราลงไปเก็บข้อมูลตรงนี้มันก็จะเป็นคุณค่าที่หามูลค่าไม่ได้ในการที่ได้มีโอกาสทำงานและที่สำคัญคือโครงการนี้นะคะไม่ว่าใครจะส่งผลงานประกวดเนี่ยผลงานของคุณจะได้เป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติและก็ระดับนานาชาติด้วยก็คือผลงานที่เราออกแบบแล้วเนี่ยจะเข้าไปอยู่ทั้ง ในโลกของออนไลน์แล้วก็สื่อต่างๆที่จะเผยแพร่ด้วยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาร่วมงานครั้งนี้กันค่ะ